โฉนดคุดแดงหนึ่งไร่เต็ม ห้าแสนเก้าหมื่นบาทอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
เรียกได้ว่าแปลงนี้ทำเลทองของการเป็นบ้านสวนเลยทีเดียว
ใช่
ดูวิวก่อน เอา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 ดูวิวก่อนนี่
อืม
เอา
แถวเนี้ยเขาพัฒนากันเยอะว่ะ
มันเหมาะไหมเราเอามันเหมาะไหมล่ะอ่ะเนี่ยแบบเนี้ย
อือหือ เขาเรียกอะไรนะ จัดสรรได้ลงตัววางกันเถอะ
จ้า
ถมแล้วด้วย
นี่เห็นไหม เออถมแล้วมีสระอยู่หนึ่ง
อ่ะ
สระเนาะมีพื้นที่ทำสวนอีกนะเอ่อฝั่งที่ถมแล้วก็ปลูกบ้านได้เลย
เออแล้วก็เนี่ยเฟนเฮาส์เลยบานๆเลย
เอ้ยเพจเฮาอะไรวะ
เอ้าก็กูจำเข้ามาอะไรวะเพื่อนบ้านเหรอ
อ๋อเพื่อนบ้าน
เออแหม
เกิดอินเตอร์ไปไหนเห็นปะเพื่อนบ้านที่ว่าปลูกใหม่ก็เอาแล้วเริ่มเห็นปะบรรยากาศเพื่อนบ้านนี่
แล้ว
นี่เราเอาปลูกต้นไม้ใหญ่มาหน่อยนี่นี่ปลูกต้นไม้ใหญ่มาเติมเฉพาะในแปลงนี้ก็ต้นไม้ใหญ่ก็มีตรงนั้นนะหนึ่งลูก
เออ มีแล้วมีสองสามต้นได้
เออ
มะม่วงก็มี
คือที่ถมหมดเนี้ยใช่หมดเลยแล้วก็ลากยาวไปข้างหลัง
ใช่
อ่าที่มันคล้ายๆเป็นตัวพี
อ่า
ตรงบ่อมาอยู่ทางด้านขวา
ขวามือ
ถูกปะ
ใช่
บ่อบ่อมาต้องหักไปปุ๊บเราก็อยู่ทางด้านขวา
อ่า
เออด้านหลังสุดก็จะเป็นทุ่งนา
ทุ่งนา
จ้านี่ไฟฟ้า
ขอบเขตเป็นไง ไฟฟ้านี่เสาไฟ
อ่ะอยู่หน้าแปลงอ่ะ
อันนี้ อันนี้มาแปลงบ้านคุณตาคุณยายเขานะ
อ่าแต่ว่าถ้าเรามีบ้านคือเราได้หมดเลย
เออ
คือไฟฟ้าประปาอินเทอร์เน็ตครบ
ครบเลยนี่หว่าเนี่ย
คู่สายมาพร้อม
เออ
นะขอบเขตก็ตามนี้เลยปะยาย
นี่เลยนี่เลย
รังวัดนะรังวัดพรุ่งนี้ปักเสารังวัดได้เลย
อ่า
นะครับผมนะอ่าวันที่มาดูคลิปนี้ก็คือ รังวัดแล้วแหละ
อ่ะ
นะวันวันวันที่ลงคลิปแล้วดูเนี่ยคือรังวัดแล้ว
อ่า
นะเรียบร้อยก็คือให้ให้ดูขอบเขตคร่าวๆอ่ะ ตั้งแต่ไม้นี้ไปจนถึงเสานู้น
เสาคอนกรีตเออเสารั้วน่ะ
เกือบสิบห้าเมตรลึกลงไปประมาณแปดสิบ
เออ และแปลงเนี้ยมันบางคนก็บอกให้อยู่อำเภอเมืองมาตรงไหนของอำเภอเมืองวะ
อยู่ตำบลตลิ่งชัน
เออ
นะอ่าไอตรงนั้นอ่ะมันคือสำนักสงฆ์
โอ้โห
สวนธรรมจักรเป็นสำนักปฏิบัติธรรม
โบสถ์นั่นน่ะ
โบสถ์สองชั้นเออยังไม่เสร็จดีงบเกือบตกยี่สิบสามสิบล้าน
โอ้โห ยังไม่เสร็จ ก็รออะไรคุณพี่ใจดีที่มาอุดหนุนแปลงเนี้ยห้า
อ่าใครสายบุญใครสายธรรมะคืออยากจะเข้าวัดทำบุญอยากอ่าไปปฏิบัติธรรมก็แปลงนี้เหมาะจัดๆเออห่างไปห้าร้อยเมตร
ห้าแสนเก้าเนี่ยเออ อ่า ใช่
อ่าในกล้องมันอาจจะดูใกล้หน่อยแต่ว่ามันเดินทางไปหน่อยห้าร้อยเมตร
<laughs> ถนนมาตามถนน
อ่าขี่จักรยานไปหน่อยต๊อกต๊อกต๊อกถึงเออ
เออ และแปลงเนี้ยมันไม่ได้กี่ริ้วกี่เลนนะลงจากถนนสี่เลนมาสามน้องสองเหรอ
เส้นสามสองสองเป็นถนนสี่เลนจากอูยาดอนเจดีเลยที่วิ่งผ่านกรุงเทพมาเข้าดอนเจดีก็คือเส้นนี้
อืม อืม
จากหน้าแปลงสองโล
สองกิโล
เซเว่นก็ออกไปหน่อยอีกห้าร้อยเมตร
เออ
คลินิกเซเว่นตลาดนัดมีทุกยัน
ครบครบ
คือเรียกได้ว่าเอ่อนอกจากบรรยากาศจะชนบทแล้วนะแบบบ้านๆล่มลื่นล่มลื่นแล้วคือแฝงไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน
คือมันไม่ได้ใกล้ชิดแบบอยู่ในเมืองเท่าไหร่
ใช่
คือเราสามารถอ่ะจะได้หนึ่งออกกำลังกายด้วย
เออแล้วก็อากาศดีๆเห็นไหม
เออ อืม
มีพื้นที่หน่อยเห็นไหมลมฝอยๆลมผิวๆเลยเห็นปะ
อืม อ่า
เห็นปะเห็นปะเออหนึ่งไร่เต็มห้าแสนเก้าหมื่นบาทยกแปลง
เออ
โฉนดคุดแดงพร้อมโอนไปทันที
อืม
อยากสร้างบ้านก็ติดต่อมาเรามีบริการให้ครบจบในที่เดียวเลย
จบที่เดียวเลยแล้วก็เนี่ย ประชาชนแถวเนี้ย ยอมรับเลยยายยอมรับเลยนิสัยดีว่ะ
เออ
เออ
ก็ครบหมดแล้วอะท่านจะเอาอะไรอีกอะ
เออ
ไฟฟ้าน้ำประปาอินเทอร์เน็ตเอ่อถมถนนคอนกรีต
ผมแล้ว อ่ะ
เออจะเอาอะไรอีกอะ
จะเอาอะไรอีก
หมดแล้ว
จะอะไรอีกก็ยาย
เออ
สนใจก็เข้ามาชมนี่เข้ามาทักทายกันเข้ามา
เออนัดชมเลย
เออ นัดชมเลย
จ้า
ไปแล้ว